สวัสดีครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้จะมาติด skimmer กันนะครับ ก็มันก็จะดูดขี้ปลาได้ดีนะ เพราะมันจะดูดจากผิวนะ เอ้ย จากพื้นพื้นตู้ขึ้นมาเลยครับ ก็ skimmer ที่สั่งมานะครับ มันจะเป็นแบบดูดล่างกับดูดบนนะครับ แต่ว่าตอนแรกอ่ะผมอ่ะไม่อยากให้มันมีท่อนบน เพราะว่ามันดูเกะกะลูกกระตานะครับ ก็เลยแปลงเอา ไปซื้อข้องอมาใช้แทนไอตัวสามทางนะครับ แล้วก็ต่อ ต่อให้มันเหลือแค่ดูดข้างล่างนะครับ มันก็จะดูแบบ เออไม่เกะกะ แต่มันก็ยังดูด แล้วมันดูดดีด้วยนะ มันดูดแต่ข้างล่างอย่างเดียวอะพวกขี้ปลาเข้าหมดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปต่อกับปั๊มเลย ผมใช้กองบนนะ กองบนน่ะมันจะปั๊มมันจะอยู่ในตู้นะครับ ก็ตอนถอดก็ระวังปลากันด้วยนะครับ ถ้าปลาขี้ตกใจผมว่าโดดรับประกัน ยังไงก็โดด แต่ตัวนี้โชคดีนะครับ นิ่งมาก ไม่โดดไม่อะไรเลยครับ เอามือล้วงเข้าไปสบายเลย นี่เราก็ถอดถอดฝาครอบมันนะครับ แล้วก็เสียบแทนไปเลยครับ เราก็จะได้ที่ดูดพื้นตู้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่แจ่มมาก แต่ว่าครับ เห็นในรูปไหมครับ ฝ้าผิวน้ำเพียบ มันจะเป็นเม็ดเม็ดฟองๆนะครับ เราเพราะเราใช้กองบนครับ เราจะไม่มีพวกหวีน้ำข้างบนนะครับ เหมือนพวกกองข้างกองล่างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเอาตัว skimmer ที่ดูดข้างบนด้วยนะครับ มาต่ออีกทีหนึ่ง ให้ผิวน้ำมันใสนะครับ มันจะไม่ต้องมาติดหลังปลาเราครับ แล้วน้ำมันก็สะอาดด้วยครับ พวกผิวน้ำอะบางทีมีเศษฝุ่นเศษอะไรตกลงไปนะครับ ก็ลองดูครับ เอามาต่อกันได้ไม่กี่บาท ซื้อมาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ ชุดนี้ ถือว่าดีเลยนะครับ บ๊ายบาย